ฮะ มันอะไรกันนักหนาล่ะ อันนั้นมันประเพณี ประเพณีน่ะคำว่าประเพณีอยู่อุบลกับกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดคนละเรื่องนะ
คนละเรื่องกันค่ะ
เนี่ยมันไม่ใช่ของจริง
ไม่ค่ะ
ถ้าธรรมะจริงๆศาสนาเป็นสากล
จะเป็นเดียวกัน
เป็นอันเดียวกัน ประเพณีน่ะมันคนละวัฒนธรรมหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะวิถี
เข้าใจไหม
ถอดถอนยากนะคะ
ไม่ยากหรอกถอดถอนที่ใจเราอย่าไปถอดถอนคนอื่นสิ ฮะเราไม่ได้ว่าคนอื่นนะใครจะทำไปก็ทำ เข้าใจไหม แต่เราจะอยู่อย่างเงี้ย หลวงตาเนี่ยไม่รับนิมนต์เมื่อก่อนกูไม่รับนิมนต์ถามอีพิงดิไม่มีทาง
ไม่
ก็
ตาอยู่ยอมอดยอมลำ
ยอมเลยกูยอมหักไม่ยอมงอ ฮะ ท่านไหนไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา
และความกฐินก็ไม่รับ
ฮะ ไม่รับพระบากฐินกูไม่รับมาปากกูเลยมาขอไม่เอา บิณฑบาตฉันไปนะ
โยมชวนแม่ชีมาอยู่ด้วยกัน
นะ มึงเห็นไหมแต่ละวัดเดี๋ยวนี้ มีพระอย่างมากเนี่ยเอากูให้20อ่ะ วัดใหญ่โตมโหฬารสร้างหมดเป็นพันล้าน แต่ใช้งานมีพระแค่นั้นนะบางทีมีสอง นะ โอ้ยกุฏิวิหารที่โยมลงทุนสร้างเนี่ยนะ มีแต่จิ้งจกมีแต่ตุ๊กแกอยู่ มีแต่ขี้นก ฮะ แล้วทำมันมีประโยชน์อะไรล่ะอย่างนั้น ในบุญจะบุญนะ ศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ได้สอนกันให้เคลิบเคลิ้มขึ้นสวรรค์นะ อย่าลืมว่าศาสนาอื่นเขาก็ขึ้นสวรรค์ ถ้าทำดี ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธหรอก ฮะ เที่ยวว่าจะศาสนาอื่นเขาไม่ได้นะ อย่าลืมนะ มันไม่ได้อยู่ที่ศาสนานะมันอยู่ที่การกระทำกรรมคือการกระทำไม่ใช่กรรมะเนี่ยทำดีมันดีทำชั่วมันชั่ว มึงจะอยู่อเมริกาอยู่แอฟริกามึงทำชั่วก็ชั่วถ้ามึงทำดีมึงก็เป็นเทวดาเป็นขึ้นสวรรค์ได้มันจำเป็นด้วยเหรอ ฮะ มันต้องรู้จักแยกแยะนะ ว่าอะไรเป็นอะไร ทุกวันนี้ไม่ได้คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นนะ ไม่ใช่ ทุกวันนี้มันไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วต่างหากกูว่า มั่วกันไปหมด
มั่วค่ะ
ฮะ ถ้ามึงไม่เป็นหลักให้โยมอ่ะโยมเป็นหลักให้มึงมึงดูสิ เขาจะพึ่งอะไรล่ะ หลักเนี่ยคือตั้ง จริงไหม กุ้งหอยปูปลาก็จะไม่อาศัยจริงไหม อันนี้ถ้าหลักย้ายอยู่บ่อยๆอ่ะ เขาไม่เรียกหลักแล้วนั่นน่ะ หลักก็เป็นหลักลอยที่หลักปากเลนใช่ไหม มันต้องตั้งมั่น ฮะ มึงจะเอาคนแบบไหนล่ะเป็นผู้นำมึง ฮะ โยมเขามีตังหน่อยมาหาเรียกก็จะปูผ้าให้เขานั่งหน่อย หาโซฟานั่งอะนะมาวัดกูไม่มีทาง มึงดูเลย นั่งหอมามึงเห็นไหมลองไหมครับ นั่งกับพื้น มีทางอะ มาเนี่ยมึงใหญ่ๆกูใหญ่ มึงต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกาเท่ากันเป็นคนหน่อยเว้ย ถ้ามึงใหญ่ๆมึงไปวัดอื่น มา จำไว้เพราะกูไม่เป็นรองมึงหรอกเพราะกูไม่อยากได้ของมึงจริงไหม ถ้ากูอยากได้ของมึงยังไงกูก็เป็นรองประจบสพ ฮะ มึงเข้าใจไหมเรื่องเนี้ยเหมือนมึงไปหลงรักใครสักคนมึงเป็นรองเขาทันทีมึงเชื่อสิ ถ้าเขารักมึงล่ะ ฮะ จำไว้ใจมึงไม่ตั้งมั่นพอหรอกมึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะไปทางไหน ขนาดตัวยังมึงเองมึงยังไม่รู้ว่ามึงจะเอายังไง กูนี่รู้ดิ ฮะ ไหนอ่ะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ ฮะ จะเอาพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเดี๋ยวนี้มึงเอาอะไรล่ะเอาพญานาคอ่ะ ฮะ ฮะ พญานาคมันก็จะตายอยู่แล้วไม่ใช่อ่ะ
แต่ที่ว่านี่ก็จะไม่ค่อยนิยมทางนี้นะคะ
ไม่พูดถึง
ส่วน
มาต่อยกับกูจะพญานาคกูนั่งอยู่เนี่ย
แม่ชีก็แอนตี้อันนี้อยู่ค่ะ
กูไม่ได้แอนตี้กูพูดถึงเรื่องจริง
คือไม่ชอบโดยไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ไม่ชอบหรือไม่ชอบไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้เหยียดไม่ได้นั่นนะพูดถึงเรื่องจริง
เรื่องจริงส่วนใหญ่
ใครนับถือไม่ได้ว่าจะพูดถึงกูเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนกันเลยอะ
ไม่ได้ตำหนินะนี่ที่พูดเนี่ยไม่ตำหนิใครนะ
แต่ไม่
เราพูดเป็นกลางๆว่ากูเนี่ยมาต่อยกับกูเลย มา
นิยมหรอกค่ะ
นะจำไว้
ไม่ค่อยได้
พญานาคมันก็มีอยู่เมืองไทยนี่แหละ
มีอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาด
นะ ลาวเขมรเนี่ยพม่าเนี่ยพญานาค
ค่ะ
ไปถึงจีนก็เป็นมังกรละ จริงไหม
ตัด
ไปถึงฝรั่งเป็นอนาคอนดา ก็เหมือนกับหลวงพ่อทันใจเห็นไหมอยู่พม่า
ใช่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์เขาว่า คนไทยที่หลั่งไหลไปกราบขอ
ขอ
จากคนพม่าหลั่งไหลมาทำงานที่นี่ ทำไมไม่มาขอหลวงพ่อทันใจวะ ฮะ มึงขอได้เหรอ ฮะ ฮะกูถามหน่อยมึงขอได้เหรอพระพุทธเจ้าไม่ใช่ขอนะไปพูดปฏิบัติเอา ฮะ โอ้ยอยากรวยบิลเกตมันก็ไม่เห็นขอพญานาคหรอกก็รวยอยู่ไม่ใช่หรืออีลอนมัสก์อย่างเงี้ย ฮะ มันขอไม่ได้หรอกบุญกรรมคือการกระทำฮะ บุญทำกรรมแต่งใช่ไหมเห็นไหมหน้าตายังไม่เหมือนกันเลยเพราะกรรม เราก็ท่องอยู่ไม่ใช่อ่ะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยไม่ใช่หรอ ฮะ จริงไหมล่ะ
มีความเป็นทายาทเอง
ใช่ แล้วมึงจะไปขออะไรเอ้าไปวิงวอนมาสิ ฮะไปวิงวอนมันทำไมเทวดาก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วมึงเชื่อไหม ฮะ ก็กิเลสเต็มหัวใจอยู่เนี่ย31ภพเนี่ย
สืบภพภูมิ
ใช่ ฮะ มึงจะมีสุขตรงไหนมันดีหน่อยพรหม ถ้าตายแล้วหมดบุญแล้วก็มาค้างอยู่สวรรค์เพราะมันสูงแต่สวรรค์เนี่ยเทวดาเนี่ยลงนรกได้เลย
คือเขากำลังเขาก็เหมือนชีวิตเหมือนเราเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง
กิเลสก็คนไม่ใช่หรือตายเป็นเทวดา
ใช่ค่ะ
มันจะพิเศษเกินคนได้ไงวะ
เขารอแค่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาปฏิบัติแค่นั้น
ฮะ ใช่ ฮะฉันไหนๆก็คนไม่ใช่ไปเป็น ฮะ แล้วมึงไปกราบมึงกราบตัวเองดิ ฮะ เทวดามันมาทำนายกูกินนะเว้ย พญานาคเหมือนกัน เช้ามากูไม่เห็นมาใส่บาตรกูเลย <laughs> จริงไหมล่ะ กูจะไปง้อทำไม ฮะ จริงไหมล่ะอันนี้มันเรื่องจริงนะกูพูดเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วกูก็ไม่กลัวด้วย ท้าต่อยเลยกู <laughs> มาปอนต่อปอนว่างั้น <laughs> เพราะกูกล้าพูดอ่ะเพราะว่ากูมีเพื่อนเป็นนักมวยไม่สามารถ <laughs> ไอ้สามารถก็อ่อนซ้อม <laughs> มาไอ้สามารถไปยังไงรุ่นนะเป็นคนดีมากเลยนะ มันมาหากูครั้งแรกกับไอ้สีเลยสี อยู่ดีๆมันคานไม้กูเหยียบหัวไอ้ตรงนี้มึงเชื่อไหม สามารถเนี่ยมันก้มหัวให้อยู่สองคนช่างตัดผมกับเมียมัน <laughs> นอกนั้นไม่มีอ่ะ แต่มันก็ก้มหัวให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหม ซีโรลามให้แก่ธรรม เห็นไหม เห็นไหมใครไม่ยอมรับความจริงก็โง่ใจหาละ จริงไหม สอนถูกสอนจริงจนเกินไปคนโง่มันก็รับไม่ได้
ใช่ค่ะถูกคลินิกเขา
ช่างหัวมัน มึงเห็นไหมอยู่แต่ช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
<laughs> มา
คุณพ่อหมอลำสอนเพชรมีปวดหัวบ่คือนั่ง
โอ้จะได้นั่งฟังหลวงตาเยอะ
อ้าวโอ้ยเขาไม่ฟังหมอลำแล้วเลยเนี่ยมึงเชื่อไหมขนาดร้องเพลงนักร้องเขายังไม่ฟังเลย เขามาฟังกูเทศ <laughs> เชื่อไหม ขนาดกูขึ้นเวทีเนี่ยมึงรู้ไหม นักร้องเนี่ยเขาดูไม่เกิน10 คนหรอกมีแต่พวกขี้เมา แต่เวทีกูนี่เต็มเลย <laughs> ประชันกันแล้วมึงลองดูสิไม่เชื่อ
ตูโทรมาหาหลวงตาอยู่บ่
ใคร
ตู สินใส่หน่อย
โอ้โตมา ตอนนี้งานมันเยอะเนี่ย ฮะ กูก็ช่วยมันมีงานแล้วก็เอาไปได้ละ เมื่อก่อนกับกูจ้างไปเล่นที่โน่นที่นี่กูเลยเป็นคนจ้างกูอยากให้มันมีงานลูกเลี้ยงลูกน้อง กูไม่อยากฟังหมอลำหรอก มาตอนนี้มันก็ไปได้แล้วไง เนี่ยพูดออกสื่อเลยเนี่ยไปถามดูได้เลย เมื่อก่อนไม่มีงานเป็นหนี้ด้วย
งานเขา
ใครก็โดนล่ะช่วงโควิด 3-4 ปีน่ะ
ครับ
ทีนี้มาหากูบอกว่า เนี่ยขนาด เขาจ้างแค่110,000วงมันอ่ะ100,000 110,000กูจ้าง 150,000เลย ฮะนวดไปเล่นที่อื่นด้วยอย่ามาเล่นใกล้กู ใครอยากฟังไป เอาจริงกูเนี่ย
ครับ
ฮะ
วันนี้ซอยสอนเพชรนี่ได้ขนาดหลวงตา
ฮะ
ล่ำมืออีกจะยก
ตอนนี้ กูช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย
<laughs>
ตอนนี้มันผิดวินัยยังไงถ้าช่วยตัวเอง <laughs> แล้วเขาปรับสังฆาทิเศษเราช่วยตัวเอง <laughs> มันอยู่ที่จังหวะเหมือนกันสอนเพชรเลย
อยู่ที่จังหวะ
จังหวะเหมือนหลวงตานี่แหละ
ครับ
นะ ช่วงนี้ หลวงตาก็เหนื่อยแย่เหมือนกัน
จังหวะ
เพราะว่า
จังหวะตอนเฒ่าสิมีบ่
ไม่หรอกมันดูที่หลวงตาทำหลายๆอย่างพร้อมกัน นะ เห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ย เฉพาะค่าแรงก็60,000แล้ว เช้ามาเห็นไหมค่าแรงทำกุฏิแม่ชี เมื่อเช้านี่เห็นไหม
มือละ60,000 60,000ก็ย้อนเนาะ
โอ้ย60,000เนี่ยจิ๊บๆเลยไปบิณฑบาตก็เป็นแสนแล้วเมื่อเช้า
เดือนหนึ่งหลายล้าน
<laughs> ฮะเห็นไหม เขาจึงไม่ให้กูบิณฑบาตไงเดือนอาทิตย์หนึ่งเขาขอร้องกูให้บินแค่2 ครั้ง คนในวัด <laughs> ห้ามหลวงตาบิณฑบาตนิมนต์ไว้กูก็เลยขอให้กูบินบ้างเถอะ <laughs> บินทีไรเสียตังค์ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ว่าไง
กลับบ้านแล้วอาจารย์
เหรอกลับแล้วเหรอ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ปฏิกลับบ้าน
เหรอ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ไปผัวคิดถึงแล้วป่านเนี้ยไม่รู้ใครมึงกับผัวไม่รู้ใครคิดถึงกันแน่
เมื่อบ้านใดล่ะ ถ้ากันเมื่อบ้านใดล่ะ อยู่อุดรค่ะ โอ้
ผมไม่ต้องห่วงคนอุดรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกนะถ้าเขตสกลอุดรเนี่ยนะมันอยู่ใกล้พระแม่ครูบาอาจารย์ นะมา ฮะ สาธุสาธุไปหนี
แล้วนี่บัด
มา
ฟังกันเทศ
ว่างกันเหตุยังเหงาขาดกันเหตุ
อย่างยาว
กูจะได้นอนแล้วทีเนี้ย
นั่งฟังหลวงตาเทศเศร้าปวดเอวเลย
เนี่ย10 โมงกูก็พักแล้ว
ขอ